เออพวกเจ้าเนี่ยเล่นอะไรกัน
ไม่ได้เล่นมันชอบเถียงผู้ใหญ่อย่างนี้นะเวลาเขาคุยกันอ่ะ
ฮ่า เออ
ออกไป
อืม
ผมก็สั่งสอนมันประจำแหละแต่
น่ารักดีนะ
ดัดนิสัยมันไม่ได้ มันไม่น่ารักสำหรับผมแล้วเด็กคนเนี้ย
อาจารย์ช่วยผมด้วย
มันไม่น่ารักแล้ว
ช่วยผมด้วยอาจารย์
อ่า
ออกไป
ว่าแต่เอ็งเนี่ยอายุเท่าไหร่กันนะ
พี่อย่าไป อย่าไปหันหลังให้มันเด็ดขาด แล้วก็อย่าไปเชื่อฟังมันเยอะ
อ่ามันไม่กล้าทำอะไรข้าหรอก
บอลบอลอยู่ไหนมัน
ทำถึงทำข้ามันก็ทำอะไรข้าไม่ได้
ผมบอกไว้ก่อนว่ามันพร้อมจะหักหลังได้ทุกเมื่อนะไอเด็กคนเนี้ย
ฮ่า โอ้ยข้าเจอมาเยอะแล้ว
บอลอะไร
พูดมากมึงเนี่ยฝากพี่จัดการมันด้วยแล้วกันนะ
เออได้เลย ถึงข้าจะยืนอยู่หน้าผาแห่งนี้ แต่ข้าไม่เคยคิดกลัวอันตรายใดๆเลยนะ
มันผลัก
โอ้ย
พี่ลงไปได้เลยนะ ถ้าพี่เผลอ
จะพักก็พักเลย
บอลอะไร?